สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ พากันย่างเข้าบ้านยามแลงเนาะ เพราะว่าแม่เพิ่นก็เข้าไปนำมื้อนี้ เพราะว่ามื้ออื่นเป็นมื้อวันศีลใหญ่เนาะ เพิ่นก็เข้าไปรอใส่บาตรมื้ออื่นแต่เช้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ย่าง ฟ้าวย่างก่อน บักโดโด้สินำก้นมา ให้มันเฝ้านากับบักมุมบักเก้อเนาะ กับพ่อข้อย เพราะว่าบักโด้เมือนำบ่ได้ อันตราย มันมักไล่ขบเป็ดขบไก่ เป็ดไก่แถวทางเมือนี่มันขบไล่หาบรถแบ่เบ้อ ก็เลยเอามันเมือนำบ่ได้เนาะ ต้องให้มันอยู่นาตลอดโดโด้ พากันย่างพี่น้อง กะฟ้าวย่างเนี่ย พอยามค่ำไว เดี๋ยวมันสิค่ำซะก่อน แล้วก็เลี้ยวหลังนำ ไอ้บักโดโด้มานำหั้นแหละ เพื่อสิฮอดนี่ก็ประมาณ 1 ชั่วโมงแหละพี่น้องเอ้ย ไกลเติบอยู่เนาะ ประมาณ 3 โลปลายนาเลย วิดไร่อ้อยต้นนี้แล้วก็เข้าป่า เข้าป่าแล้วก็ย่างไปไกลเติบแล้วก็ซอดไร่อ้อยฝั่งนั่น ไร่อ้อยฝั่งนั้นก็กว้างกว้าง แล้วก็ย่างตามทางรถเมือ จนฮอดบ้านพู้นแหละบัดนี้ ทางรถก็จะไปไฮ่ไปนานะพี่น้องเอ้ย เข้าไปรอใส่บาตรมื้ออื่นเช้าเนาะ แม่เพิ่นกะ คำว่าสมมุติมื้ออื่นเป็นวันศีล มื้อนี้เพิ่นกะสิเข้าไปแต่ละเทื่อเนาะ ถ้าวันธรรมดาเพิ่นกะบ่ได้เข้า คำยังเข้าก็เข้ากลางเว็นกับพ่อข้อยก็ออกมาคือเก่า บ่ได้นอนบ้าน นอนนา ไปนอนรอใส่บาตรแต่วันศีลซื่อๆ เสียงลมก็แฮงแฮง ลมอู้อู้เนาะ น้ำนี่ยังบ่บกอยู่เนาะ จักมันซึมมาแต่ไสนี่ ตะกี้คือว่ามันออกบ่อ คือว่ากินน้ำนี่ตะกี้ เฮาได้หาบ่อนหั้น บ่อนเทิงสุด น้ำก็เลยบ่แห้งจักเทื่อ คล้ายๆว่าน้ำมันผุดขึ้นมาเรื่อยๆ สมัยตะกี้แต่ก่อนกิน เอ้ย ย่างเมื่อยแล้วบัดนี้ ลมก็อู้อู้ เพื่อชีวิตแหละอ้อยตัวนี้ ตามทาง ยังบ่เคิ่งทางดอกพี่น้องเอ้ย ไกลเติบนาก็ได้ บักโดตามมาอีหลี มาจนไกลแสนไกลยังตามมาอยู่บักโด ป้าโต อีตนเด้
บ่ข้อยอยากเมือเนาะ
นำมาบักไก่อยากเมื่อบ่ได้เมื่อจักเทื่อตั้งแต่ออกนามา ขับเมื่อผัด คบแบ้คบเป็ดคบไก่เขาหาเมื่อนำทาง เวลาไล่มันแต่มันคบแล้วมันบ่ฟังเลยเนาะ โอ้ยกระบาบก็กระบาบอยู่ยังให้เมื่ออยู่แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดเมื่อก็บ่คือตัวอื่น แม่ไปไล่มันลบเนาะ กับมันเมื่อแหละมันคือดุกดุยดีๆก็บ่ว่าดอกมันโหดบางนี่นะ ฮอดห้วยเด้อพี่น้อง ดินทรายหลายๆห้วยก็ ว่าเอารถไถมายามใดมาคายขึ้นตะฝั่งทางนี้ ก็ต้องมีคน ลงไปสุกเนาะ สองหน้าลานเพิ่นย่างไวๆไปฮอดพุ่น ยามน้ำลายนี่ไปบ่ได้ดอกพี่น้องน้ำเต็มฝั่ง โอ้ลมขี้ตมเนาะ น้ำเต็มฝั่งขึ้นไปฮอดบนพู้น้องแพรวย่างพู้ ก็ไปบ่ได้ ไปทางอ้อมแฮ่งไกลกว่านี้อีก ทางอ้อมก็ยังไกลไกล วิทย์นี่ขึ้นไปแล้วก็สิเป็นทุ่งนาเขาแล้วก็สิ แนมเห็นแคมบ้าน
รถคันบักใหญ่ขับไปว่ามื้อหน้า
<laughs> แนมเห็นแคมบ้านแหละพี่น้อง แต่ก็แม่นสิว่าฮอดเฮือนเฮาเลยเฮือนเฮาปูนอยู่ทางออกทางดำพู้นเนาะ อยู่ไกลเหนือสุดพู้อันนี้ แถวนี้สิเป็นใต้สุดคุ้มใต้เนาะคนละคุ้มกัน โอ้เสียงลมก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องแฮงเลย บ่เมื่อยบ่นี่ น้องแพรว
ตอนนี้กินกันแล้วแม่ ไป go go มาได้มือโลกโอ้โหหอนได้มา
ฮอดแล้วก็ให้มันมาเออค่ะมันมาฮอดพี่ จากนี่ไปหาเฮือนเฮาก็โอ้ ไกลเติบพี่น้องเอ้ย โลกว่าจากนี่ไปเฮือนก็ได้ ก็ประมาณ1 ชั่วโมงนั่นแหละย่าง แต่ขี่รถก็ บ่เฮิงคราวเดียวนึงเนาะ เออ กกมันเฒ่าเลยหรือวะก็มีแต่หมากน้อย จีนมาเที่ยวประเทศลาวบ่แพรว น้องแพรวเพิ่นแซวแม่ข่อยจีนมาเที่ยวประเทศลาวเบิ่งเสื้อเพิ่นพี่น้อง คือเสื้อ ชุดจีนนี่แหละแต่ว่าต่างแต่เป็นสีดำ เสื้อที่ พอลุงเพิ่นส่งมาให้ว่าหั่นนั่นแหละเนาะ
ย่างอยู่ก็จะมาตัดจะบอก
หิวลุงขั่วสิเป็นผักเนาะ สาวแพนเพิ่นก็สิเอาไปส่งเฮือนเพิ่นเขาขายก๋วยเตี๋ยว ย่างผ่ากลางบ้านดนตึบเลย แต่ก็บ่ทันได้ฮอดเฮือนดอกพี่น้อง บรรยากาศตามหมู่บ้านยามแลงๆก็ประมาณนี้แหละเนาะ แถวบ้านนอกชนบทเฮา ตามหมู่บ้านก็สินิยมเลี้ยงงัว ควาย เป็ด ไก่ หมู แบ้ บรรยากาศตามกลางบ้านก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย แบ้นี่ก็หลาย ส่วนมากแบ้กับงัวนี่สิหลายเนาะ รองลงมาก็สิเป็นเป็ด เป็นไก่ เป็นหมู ยามแล้งก็ขี้ฝุ่นไง่กุ้ม เวลาลมพัดมาพี่น้องเอ้ย ยามฝนนี่ก็ขี้ตมไปก็บ่ได้ โอ้ หงิดตกใจ หงิดว่าเสียงหยังแดด งัวน้อยงาม ใกล้จะฮอดแล้ว แนมเห็นแต่เฮือนแม่น้องแพรว นี่แหละเฮือนเฮาก็เหนือสุดหมู่เลย ก็แม่นออกนอกไปทางพู้น ก็สิเป็นทางใหญ่แหละเนาะ เฮือนแม่น้องแพรวเพิ่น ดุกดุย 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 เดินมา ใส่ดีๆ เด้ดุกดุย ฮะ โอ้ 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 ผู้เจ้านี่อยากไปนานำ บ่ได้ไปบ่ดุยบ่ ใส่ดีๆ เด้ บ่นาง ดีๆ ไปใส่ แม่ดุกดุยไปใส่ บักโดโดอยากมานำดุยเอ้ย สงสารโดโดอยากมานำ แต่ว่าสิไล่เป็ดไล่ไก่เขา ดีมาแล้วบ่ดีๆ โอ้ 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 ซองหน้าร้านเพิ่นก็บ่ทันได้มาฮอดเนาะ เพราะว่าเพิ่นแวะส่งผักให้ อันสาวขายก๋วยเตี๋ยวหั้นแหละ คนขายก๋วยเตี๋ยวสั่งผักนำเพิ่นเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ แล้วกดสั่นกระดิ่งให้แหน่เด้อพี่น้อง ย่างมาแต่นาก็เมื่อยหลายเนาะ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วพี่น้อง สบายดี สวัสดีพี่น้อง